สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ เปิดภาพมาก็จะเห็นสองแม่ลูกป่วนกันพี่น้องเอ้ย ความยุ่งยากพี่น้อง คนบ่หลายแฮ่งยุ่งยากค่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ ดีแต่ยามดำให้พ่อเพิ่นลงมาเนาะพี่น้อง หลายคนก็ถามว่าเกี่ยวข้าวแล้วพ่อเพิ่นบ่ลงมาบ่ อิหยังประมาณนี้เนาะ ก็บ่ได้ให้ลงมาพี่น้อง ก็ให้เพิ่นหาเงินเนาะ พู้น คันเพิ่นอยากลงมาก็พู้นแหละ สงกรานต์พู้นแหละเนาะ หรือว่าบุญบ้าน คันเพิ่นอยากมาก็ให้เพิ่นมาช่วงนั้นเนาะพี่น้อง ให้อยู่ได้หลายๆเดือนแหน่ พอได้มีเงินเก็บเงินกำหั้นแหละ ก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็ยังตั้งโตบ่ได้พี่น้องเอ้ย เงินก็ยังบ่ทันเก็บได้เนาะ สิ้นเดือนก็ยังบ่ทันได้สิ้นเดือนว่าซั่นเสีย <laughs> ส่วนน้องปานก็แม่นเพิ่งลงกรุงเทพฯมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพิ่นเดินทางพี่น้องเอ้ย มา สิมาเว้าในเรื่องของสาวปานก็แล้วกันเนาะ หลายคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้อง ก็คืออันนี้ค่ะ คือเพิ่นว่าลงมาอันตั้งโตอีหยังของเพิ่นนี่แหละ แล้วก็ลงมาเยี่ยมยามแม่เพิ่นว่า อันที่ลงไปหาได้ประมาณ 3 เดือนพี่น้อง 3 เดือนเนาะ กลับมาตั้งโตลงมายามแม่ ฮู้บ่มาได้จักมื้อพี่น้อง มาได้สองมื้อ นอนเฮือนสองคืนพี่น้อง คือมื้อที่สามเพ่นอาลาดพี่น้อง ลงกรุงเทพฯแล้วจ้า ก็ไปนำรถที่เพิ่นมานำหั้นแหละเนาะ ค่ารถไปกลับก็มาพันไปพันพี่น้อง เพิ่นก็ไปนำเขาแล้ว มื้อนี้ก็เลยอยู่กับลูกสองคน ส่วนตากับยายหาไปงานบุญแจกข้าวเนาะพี่น้อง อยู่บ้านนานุเขียนพู้นแหละ ที่ญาติแม่เฒ่าเกตเพิ่น อันญาติสาวแมงปอหั้นแหละพี่น้อง ที่ว่าแม่เฒ่าเกตเพิ่นได้เสียชีวิตหั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เขาเฮ็ดบุญนำเพิ่น ก็เลยเสร็จสายแล้วก็ยังบ่เห็นยายมาเนาะ ส่วนน้องเปาก็แม่นไปอันเลี้ยงงัว <laughs> น้องเปาก็แม่นไปเลี้ยงงัวเนาะพี่น้อง ก็มันสายแฮงก็เลยว่า เออ ลองเอาลูกชายลงไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิ่งก่อน ลงไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนว่า คันสิได้ คันสิแล้ว แล้วให้น้อยนี่หา เอ้า เมื่อกี้สาวแมงปอเว้าฮอดไสพี่น้อง เว้าเรื่องสาวปานคือต่อฮอดยายฮอดตาบัดนี้ <laughs> โอ้ย ตายห่า <laughs> เว้าเรื่องของสาวปานเนาะพี่น้อง เพิ่นได้เงินมาเนาะ เอาสิว่าว่าได้เงินซะดอก ที่เพิ่นกลับมาแล้วก็กลับลงไปเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เงินคำก็คือที่เห็นหั้นแหละ ที่ FC ว่าบ่แม่นขี้คร้านบ่ ในส่วนเรื่องตัวนี้ก็แบบเรื่องสุขภาพของเพิ่นก็ยอมรับเนาะ เพราะว่าข้อยเป็นเอื้อยข้อยก็เห็นอยู่ว่าน้องหาบ่ค่อยอยู่ดีอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ตั้งแต่ยังบ่ได้ไปไสก็อยู่บ้านก็คือกันพี่น้อง หลังจากที่แบบว่าเพิ่นมีประจำเดือนหั้นนะเนาะ เป็นอันน่ะของผู้หญิงหั้นแหละพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นมีประจำเดือน ส่วนหลายเพิ่นสิมักเจ็บท้องน้อย เพิ่นเจ็บ เจ็บเนาะ ก็มื้อนั้นหาเจ็บแฮงอีหลี ก็เลยพาไปกวดพี่น้อง พาไปกวดเนาะ ก็ผลปรากฏว่าอันน้องหามี แบบถุงน้ำในมดลูก มันก็แบบอันเดียวกันมั้งกับก้อนเบ้าในมดลูกหั้นเนาะ ก็ยันฮ้องบ่คือกันหั้นแหละพี่น้อง หลังจากที่กวดพบเห็นว่าอันนั้น แต่ว่ามันหายังบ่ทันใหญ่คักปานใดพี่น้อง มันยังความใหญ่ของมันหาก็ได้ 4 เซนเนาะ ก็เลยแบบว่าแพทย์เพิ่นก็แนะนำว่าหายงหายาหานั่นหานี่หากินเบิ่งก่อนว่าเผื่อมันแบบแวบ บ่อยากให้ผ่าตัดหั้นนะ ก็เลยตัดสินใจหาซื้อยาหายาປິ່นปัวเพิ่นหั้นแหละ เฉพาะก้อนเบ้าของเพิ่นเนาะ ก็เพิ่นก็กิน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 มากินมาแล้วก็ไปกวดอีกที บัดนี้ใกล้สิลงกรุงเทพเนาะพี่น้อง ไปกวดอีกทีก็คือแบบว่าบ่เห็นก้อนเบ้าดังที่เว้าหั้นเนาะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นแล้วเพิ่นก็ดีใจแฮง แล้วเพิ่นก็เพ่นลงกรุงเทพเลย <laughs> ก็นั่นแหละเฮ็ดงานแล้วก็หลังจากที่กวดบ่พ้อ แต่ว่าเฮ็ดงานคันยกของหนักนี่น้องสิมักเจ็บเนาะ เจ็บท้อง คันยกหนักๆแฮง คันบ่หนักแฮงปานใดก็พอสู้ไหวเพิ่นว่าก็ได้เนาะ แล้วก็เวลาน้องเป็นประจำเดือนนี่น้องจะมักเจ็บท้อง เฮ็ดหยังก็บ่ได้เลย เจ็บแฮงเนาะ ก็เฮ็ดงานมันก็บ่เต็มที่พี่น้องก็เข้าใจว่าเฒ่าแก่เนาะ เขาก็อยากได้คนงานที่แบบเพียบพร้อมหั้นแหละ น้องก็เลยต้องเปลี่ยนงานไปตลอดพี่น้อง ตั้งแต่ลงไปมันสามบ่อนบ่ สามบ่อนนะ น่าจะสามบ่อนนี่แหละ เพราะว่าน้องเฮ็ดงานบ่เต็มที่เนาะพี่น้อง ก็แม่นอยู่ ก็เข้าใจความรู้สึกของเจ้ของเฮียเนาะ เพิ่นก็อยากได้คนงานที่แบบเต็มที่หนักแน่นกับงานให้เฮาหั้นนะ เฮ็ดงานแบบราบรื่นเนาะ อันนี้ก็เข้าใจ น้องก็ออกจากงานตัวนี้ ออกไปตัวนี้หั้นแหละพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ผลนี่แหละ บ่ได้เงิน บ่ได้เงินเนาะ เงินที่ได้มาก็แม่นเงิน 4,000 ที่ให้แม่นั่นคือเงินที่แม่ส่งค่ารถลูกลงกรุงเทพเนาะ รวมทั้งเบิดที่ให้ไปก็ประมาณ 5,000 ปลายนี่แหละพี่น้อง แล้วก็เบิดแค่พันปลายก็เหลือ 4,000 ฮอดกรุงเทพ แล้วก็เก็บเงินตัวนี้หาไว้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใช้จ่ายเนาะ เก็บไว้บัดยามจำเป็น แล้วเพิ่นก็เฮ็ดงาน แล้วเพิ่นก็ใช้เงินตัวที่เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ แต่ก่อนที่สิลงมานี่แม่นอันแบบหมู่ร่วมห้องอะ เขามีแต่ไล่หั้นนะ แบบนางก็บ่ค่อยได้เฮ็ดงาน แล้วก็แบบจักแนวใดนำเขานะ เขามีแต่ไล่ เขามีแต่ฮ้ายว่ะ แบบผู้ที่เพิ่นไปอยู่ก่อนหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ไปอยู่นำหมู่เนาะ ก็มีแต่ฮ้ายนั่นนี่นั่นน่ะ ก็มีแต่ไล่มา เพิ่นก็อดอดอดทนว่ะ ก็เลยสิตัดสินใจกลับมานี่แม่นเงินที่เฮ็ดงานได้ก็ติดโตลงมาประมาณ 4,000 พี่น้อง ก็ให้ค่ารถเขาไปก็ 1,100 เนาะ ก็เหลือติดโตเพิ่น 3,000 เท่านั้นแหละพี่น้อง แล้วก็ให้แม่ 4,000 น่ะ เงินที่แม่ส่งค่ารถหั้นแล้ว เท่านั้นเนาะ แล้วก็เงิน 3,000 น่ะก็เพิ่นก็เก็บไว้ แล้วก็ลงกรุงเทพต่ออีกบาดนี้พี่น้องเอ๋ย ซอดกรุงเทพไปต่ออีก แต่ว่าไปลงไปรอบนี้หาบ่ได้ไปอยู่หม่องเก่าเนาะ แบบว่าเขาฮ้ายหลายแล้วก็เครียด แบบว่า <laughs> กลับมาก็คือแบบมาตั้งโต มาตั้งโตใหม่แล้วกลับลงใหม่ แต่ว่ารอบนี้ค่ะไปอยู่นำน้องแพรวเนาะพี่น้อง ไปอยู่นำน้องแพรว แต่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดงานแบบสมบูรณ์แบบ เพราะว่าไปเฮ็ดงานแบบงานโอว่าซั่นเสียเนาะ ไปเฮ็ดงานโอซะก่อน เราให้มื้อละ200เนาะ สมซามแบบฮ้านเราเปิดแบบถาวร ฮ้านเราเสร็จสมบูรณ์หั้นนะ เราก็เลยให้กินมื้อละ200ซะก่อน แต่ก็เฮ็ดงานนำน้องแพรวหั้นแหละเนาะ คันแม่นว่าอันน่ะก็อยากให้น้อง ก็คือในใจนี่ก็ห้ามบ่ห้ามพี่น้อง พ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องห้าม สาวปานห้ามเบิดเนาะ ห้ามบ่ให้ไปนู่นนี่นั่น จักหน่อยเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาไผสิเบิ่งสิแยงพี่น้อง บ่แม่นบ่ห้าม แต่ความที่น้องหามันดื้อ ดื้อบ่ฟังความไผ บ่ฟังความพ่อความแม่เนาะพี่น้อง ก็เลยต้องไปตามนั่นแหละพี่น้อง ที่เห็นเลย <laughs> ไปอาดลาด เขาว่าเพื่อเพิ่นสิตั้งต้นตั้งโตได้กะพู้นแหละ หลายเดือนเนาะพี่น้อง สมซามเพิ่นตั้งโตได้เนาะ ก็อยากให้น้องมีเงินมีคำได้เก็บได้กำหั้นแหละพี่น้อง ก็บอกก็สอนน้องอยู่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่บอกบ่สอนเนาะ คันเรื่องขี้คงขี้คร้านบ่นี่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ เฮาก็บ่จัก เฮาก็บ่เห็น เฮาก็บ่ได้ว่าสิเข้าข้างน้องดอก เฮาก็บ่เห็นนำเขาเนาะ เป็นแท้บ่หรือบ่เป็นแท้นี่ก็บ่จักเนาะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ เพิ่นว่าก็เฮ็ดเต็มที่แล้ว ห้องอีหยังเฮาก็จ่ายนำเพิ่นเบิด น้องก็บอกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่จักสิว่า กลับลงไปรอบนี้ก็มีแต่บอกให้เพิ่นตั้งตนตั้งโต หาเงินหาคำ เก็บเงินเก็บคำ ประหยัดออมเอา อยากได้หยังก็จั่งได้ คันฟุ่มเฟือยก็คือแบบบ่เหลือหยังเนาะพี่น้อง ก็ฮู้อยู่เศรษฐกิจทุกมื้อนี่เนาะพี่น้อง บ่ว่าทั้งลาวทั้งไทย อุ้ย ต้องใช้ต้องมีเงินเท่านั้น คันบ่มีเงินมีคำนี่ก็แม่นแล้ว คันสิว่าอยู่บ้านก็หาเงินกินแบบรับจ้างไปมื้อๆ พี่น้อง บ่ถึงกับว่าสิมีเงินเก็บเงินกำดอกพี่น้อง บ่มีดอก คนอยู่บ้านน่ะ มีแต่คันแม่นหาแบบนี้หาดิ้นรนอยู่แบบนี้ก็คือพอได้มาจ่าย ซื้อนั่นซื้อนี่ คันเหมือนค่าจ้างเกี่ยวข้าวช่วงนี้ก็ คันผู้ใดมีเงินแหน่ หรือว่าผู้รวยๆ แหน่ เขาก็สิจ้างแพงเนาะพี่น้อง เพราะเขาอยากได้คนงาน เขาอยากแล้วเกี่ยวข้าวไวๆ สาวเมืองปอก็อยากจ้างอยู่พี่น้องเอ้ย ก็เงินขายข้าวมื้อนั้นแหละว่าสิจ้างคน ก็จักสิมีไผมาหรือบ่เนาะ แต่ก็ว่าบอกป้าเพิ่นไปแล้ว แต่ว่าป้าเพิ่นก็ยังรับงานบ่อนอื่นอยู่ ว่าให้เพิ่นมาซอยแหน่ พอให้มันแล้วแถวนาโนนสิได้ปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย มันยุ่งมันยากเนาะ คนบ่หลายแล้วก็แบบนี้แหละนี่ มาลุ้นนี่ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วไฮ่น้อยๆ เบิ่งแน่ คนน้อยนี่ ย่างวนไปวนมา วนไปวนมาเท่าใดรอบเลยพี่น้อง <laughs> มันหันมันก็ดึงเจ้า ญาติเกี่ยว เกี่ยวก็เอามาให้คนละดวงแล้ว แต่ว่าเอาเกี่ยวตัวที่มันบ่เข้าเนาะพี่น้อง ตัวที่มันเบิดความคมแล้ว <laughs> เกี่ยวสิถิ่มแล้วว่าซั่นเสีย ให้เพิ่น ฟ้าฝนก็คือสิบ่มาแฮงดอกพี่น้อง เห็นตกอยู่ก็ยิบๆๆๆ แล้วก็ผ่านไป ก็คือสิบ่ตกแฮงดอกมั้ง ก็เลยเกี่ยวไปโลดว่า นาโนนมันก็สุกแฮงเลยเนาะ ผู้ส่อก็ส่อลีลอเด้พี่น้อง ส่อส่อน่ะ แล่นว่าแดด แดด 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 ก็บ่ได้แดด ลมคุบลมค้ามอยู่หั่นแหละ แต่เพิ่นก็หลิ้นอยู่ มื้อนี้ก็ถือว่าให้ความร่วมมือหลาย ถ้าปกตินางสิดึงกอดแข้งกอดขา เว้าปุ๊บก็เสียงไห้มาปั๊บโลด คนน้อยๆ นี่ โว้ย ซุมื้อนี้แฮงกะเต็กกะต่ำ แฮงใหญ่แฮงดื้อ แฮงใหญ่ก็แฮงดื้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ปากบ่เว้าอีหยังเลย ห่าน คนดื้อๆ นี่ สิครบ 2 ปี อีก 2 เดือนก็พอดีครบ 2 ปีเนาะ แต่ก็ยังบ่เว้าอีหยังเลย ผัดลูกคนอื่นผัดเว้าตั้งแต่ปี 4-5 เดือน 5-6 เดือนเนาะ เขาก็เว้ากันแหละ อันนี้ยังบ่ได้ ได้แต่แม่ แม่ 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 <laughs> ตอนนี้ก็อยากกินนมก็ดึงไปแก่เจ้า อุ้ย สมปี ตอนนี้คือถ่าตากับยายมาเท่านั้นเนาะพี่น้อง เอานมให้แล้วก็เปิดโทรศัพท์ให้เบิ่งหนังการ์ตูน พอได้เฮ็ดเวียกพี่น้อง ให้มันแล้วซะไฮ่น้อยๆ เนาะ จักสิแล้วหรือบ่พี่น้องมาลุ้นกันเนาะ คันแล้วถือว่าสุดยอด มื้อนี้ให้ความร่วมมือหลายหลาย พอดีแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่พอดีมาเอาไปเมื่อกี้นี่ เอาลูกชายเมือ <laughs> ลุยต่อเขาก็ได้ปะนี่ ลุยให้ได้ว่าดี ลุยให้นั่นบ่ ทางนี้ก็สุกเบิดแล้วแหละ เรื่องคักปานยังบัดนี้ ลุยผู้เดียวต่อบัดนี้พี่น้อง ลูกชายเมือเลย <laughs> ไป สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง เกี่ยวข้าวก่อนเด้อบัดนี้ บุกเป็นบุกผู้เดียวนี่แหละ <laughs> เฮ้ย